ข้อ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ในคราวนั้น อันตรวาสกของภิกษุรูปหนึ่งทะลุแล้ว เธอคิดว่า พระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตไตรจีวรไว้ วงเล็บคือ ผ้าสังฆาติสองชั้น อุตราสงฆ์ชั้นเดียว อันตรวาสกชั้นเดียว ก็อันตรวาสกของเราผืนนี้ทะลุแล้ว ถ้ากระไรเราพึงทาบผ้าปะวงเล็บเมื่อเช่นนี้ โดยรอบก็จะเป็นสองชั้น ตรงกลางจะเป็นชั้นเดียว ดังนี้แล้วจึงทาบผ้าปะ พระศาสดาทรงทราบเรื่องนั้น จึงทำเหมือนเสด็จจาริกไปในวิหาร เสด็จเข้าไปหาภิกษุนั้นแล้ว ตรัสถามว่า ภิกษุ เธอทำอะไร ภิกษุกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ทาบผ้าปะ พระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า ดีละ ดีละภิกษุ ดีนักภิกษุ เธอทาบผ้าปะ ดังนี้แล้ว ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้ว วงเล็บทรงอนุญาตว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตผ้าสังฆาติสองชั้น อุตราสงฆ์ชั้นเดียว อันตรวาสกชั้นเดียว แห่งผ้าใหม่ วงเล็บและผ้าที่ควรนับว่าใหม่ สังฆาติสี่ชั้น อุตราสงฆ์สองชั้น อันตรวาสกสองชั้น แห่งผ้าที่เก็บไว้ค้างฤดู วงเล็บผ้าเก่า พึงทำอุตสาหะในผ้าบังสุกุลตามต้องการ พึงทำอุตสาหะในผ้าที่ตกตามร้านตลาด ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตผ้าปะ ผ้าชุน รังดุม ลูกดุม ผ้าทาบทำให้มั่นคง